สามสาเหตุไปเลเซอร์มาทำไมฝ้าดำ เป็นเคสของลูกค้านะคะที่ถามเข้ามาว่าหลังจากไปเลเซอร์กระมาแล้ว กระก็คือเป็นเม็ดกลมๆรูปร่างทรงกลมๆนะคะ ที่เป็นรอยดำๆเนี่ยเปื้อนๆบนใบหน้า ไปเลเซอร์มาเรียบร้อยทำไมหน้าดำกว่าเดิมทำไมหน้าคล้ำฝ้าก็ขึ้นด้วยต้องมาดู สาม สาเหตุนี้ค่ะ เพราะว่าหลังเลเซอร์เกตต้องเน้นย้ำเลยนะคะว่าผิวเรามีความระคายเคืองง่าย ผิวบางและไวต่อแสงด้วย การดูแลหลังเลเซอร์ต้องประคบประหงม หรือว่าต้องดูแลเนี่ยอย่างพิเศษเลย พอมาเจอ สาม อย่างนี้ที่เป็นตัวกระตุ้นเรียบร้อยเลยนะคะ สามารถทำให้หน้าเรามีฝ้าเข้มได้ ข้อแรกเลยคือแสงแดดค่ะ แสงแดดหรือแสง ยู วี ตัวนี้คือตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดสีเมลานินให้เข้มขึ้น และยิ่งผิวหน้าเราบางอยู่ด้วย หรือว่ากำลังต้องการการดูแลพิเศษห้ามโดนแดด แต่เรากลับไปโดนแดดจัดๆ หรือออกไปโดนแดดข้างนอกนะคะ ทีนี้สะสมทุกวันทุกวันเป็นอาทิตย์อาทิตย์ ฝ้ามันก็จะเข้มได้ หน้าก็คล้ำได้ค่ะ ต้องเลี่ยงจากแดด และทาครีมกันแดดก่อนออกแดดทุกครั้ง หนาๆเลยนะคะ สองค่ะ แสงจากอุปกรณ์มือถือโน้ตบุ๊ก ไอที คอมพิวเตอร์ทั้งหลาย หรือแสงไฟนีออนตรงนี้ต้องบอกว่าเลี่ยงค่อนข้างจะยากเหมือนกัน เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้เราใช้ทุกวัน จะให้ปิดมือถือไปเลย หรือว่าไม่ใช้เป็น สิบสี่ วัน หรือ ยี่สิบเอ็ด วันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อดูแลผิวก็ค่อนข้างยาก เพราะเราจะต้องติดต่องานทำงานอยู่ใช่ไหมคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือลดจำนวนชั่วโมงลง หรือว่าปรับแสง อ่า มือถือมันก็จะมีปุ่มปรับความความร้อนแรงของแสงอยู่หน้าจอเลย ปรับแสงที่เป็นรูปดวงอาทิตย์นี่แหละค่ะ แสงน้อยลงหน่อย ก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยได้รับแสงสีฟ้าน้อยลง และอีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ยก่อนนอนหลายคนจะปิดไฟมืดละแต่ว่ายังเล่นมือถือ มือถือตรงนั้นที่สาดแสงมาเต็มๆที่ใบหน้าก็ส่งผลทำให้เกิดฝ้าเช่นกัน เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ และข้อที่สามค่ะ เป็นภัยเงียบที่หลายคนคาดคิดไม่ถึง เวลาที่เกดได้ยินหลายคนเนี่ยไปเลเซอร์มา พอกลับมาเขาจะรู้อยู่ละ เลี่ยงแดด เลี่ยงแสงมือถือ พยายามไม่ไปโดนแดดโดนแสงข้างนอก แต่ข้อสามเนี่ยหลายคนไม่ทราบนะคะ และไปโดนมาก็คือไอร้อนความร้อนนั่นเอง ไอร้อนความร้อนมาจากไหน เช่นนะคะ เราอยู่บ้านก็จริงเก็บตัวละไม่โดนแสงแดด แต่ทุกคนต้องกินข้าวทุกวัน กินข้าววันละ สองสาม มื้อ แบบเนี้ยเลี่ยงไม่ได้เข้าครัว บางคนทำกับข้าวเอง เจอเลยค่ะ ไอร้อนมาที่หน้า บางคนไม่ได้ทำกับข้าว แต่ใช้ไมโครเวฟ เวฟกับข้าวอุ่นกับข้าว ทีนี้เราเปิดอุณหภูมิค่อนข้างจะร้อนอยู่ละ เพราะว่าของมันแช่แข็งแช่เย็น จะทำให้มันอุ่นได้ บางคนก็หมุน สอง นาที สาม นาที เปิดออกมาปุ๊บ โอ้โห ไอร้อนตรงนั้นประทะ ประทะหน้าเต็มๆเนี่ย ทำให้เกิดฝ้าได้ เก็บตัวไป สอง อาทิตย์ เก็บตัวไปเป็นเดือนแทนที่ผิวจะดีขึ้น ฝ้ากับเข้มขึ้น เพราะโดนไอร้อนจากหน้าเตาหรือว่าหน้าตู้ไมโครเวฟนี่เอง เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ แต่สำหรับใครที่โดนไปแล้วเป็นไปแล้วอย่างเคสนี้ที่มาปรึกษาแล้วว่า อ่ะเราไปเลเซอร์มาโดนมาแล้วแล้วก็เสี่ยงมาแล้วใช้ไมโครเวฟเรียบร้อยไม่ทราบจริงๆและใช้อยู่เป็นเดือนๆจนหน้าเข้มฝ้าเข้มไปหมดเลยข้อที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือ หนึ่ง ไม่ขัดไม่สครับไม่กัดลอกหน้าเลยนะคะเพราะจะทำให้ผิวเรายิ่งบางการดูแลยิ่งยากค่ะไม่ขัดผิวทั้งสิ้นและมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกห้ามใช้ครีมแรงสารแรงหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ขาวไวใสเร็วเพราะจะเร่งให้ผิวของคุณยิ่งบางลง วิธีการก็คืออย่างเคสนี้เราก็แนะนำชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่มีด้วยกัน สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนเพื่อการดูแลฝ้าอย่างเห็นผลปลอดภัยไร้สารต้องบอกเลยว่าหลายๆเคสที่มาปรึกษาแล้วก็ไปทำมาแบบนี้ ให้รีวิวกับเรามาเลยนะคะว่าผิวหน้าแข็งแรงขึ้น ผิวกระจ่างใสขึ้นฝ้าจางลงรวมไปถึงรูขุมขนกระชับหน้านุ่มชุ่มชื้นด้วยจากผิวแห้งๆเนี่ยค่ะเสียๆดีขึ้นด้วยสามชิ้นนี้มีอะไรเริ่มจากตัวแรกนะคะที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้เป็นตัวบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนช่วยเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ลดอาการแสบแดงอาการระคายเคืองแนะนำเลยเป็นตัวเซรั่มที่ไปดูแลผิวเป็นเบื้องต้นเลยก็คือดูแลเช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดดแนะนำเป็น บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกและก็สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธีมีอะไรปรึกษา KETHY นะคะเราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ